สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Cooking สี่ห้าสองสี่ ครัวแม่บ้านต่างแดนอยากกินอะไรต้องลงมือทำค่ะ วันนี้จะมาชวนทำสูตรปาท่องโก๋นะคะ ทำง่ายๆทำกินเองได้ที่บ้านค่ะ สูตรที่เราทำวันนี้จะไม่มากนะคะ พอกำลังกินในครอบครัวค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบปาท่องโก๋นะคะ ก็ลองไปดูทำตามสูตรนี้กันดูค่ะ วัตถุดิบที่เราใช้วันนี้ก็จะมี น้ำเปล่าค่ะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือป่น น้ำมันพืช ผงฟู น้ำตาลทราย แล้วก็เบกกิ้งโซดา พร้อมกับยีสต์ผงค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะนำน้ำตาลทราย น้ำมันพืช และยีสต์นะคะ ผสมลงไปในน้ำก่อนค่ะ ส่วนผสมให้เข้ากันดี หลังจากนั้นทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบ นาทีค่ะ นำแป้งสาลีอเนกประสงค์มาทำการร่อนค่ะ เราจะใส่เกลือ ผงฟู และเบกกิ้งโซดานะคะ ลงไปบนแป้งและร่อนไปพร้อมกันเลยค่ะ จากนั้นนำน้ำที่เราผสมเอาไว้นะคะ เทลงไปบนแป้งที่เราร่อนเสร็จเรียบร้อยค่ะ จากนั้นผสมน้ำกับแป้งให้เข้ากันดีค่ะ เราจะผสมไม่ต้องเนื้อเนียนมากนะคะ แค่พอเข้ากันก็ใช้ได้ค่ะ จากนั้นเราจะพักเอาไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปค่ะใช้ได้แล้วเราจะไปตัดแป้งกันค่ะ นำแป้งนวลโรยลงไปก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะนำแป้งลงมาวางค่ะ จากนั้นรีดแป้งนะคะ ให้เป็นแผ่นบางๆประมาณครึ่งเซนติเมตรค่ะ จากนั้นตัดแป้งนะคะ ตามขนาดที่เพื่อนๆต้องการเลยค่ะ จากนั้นแตะน้ำลงบนแป้งค่ะ เพื่อที่เราจะใช้ประกบกันนะคะ นำแป้งมาประกบกันแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะนำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเยอะนิดนึงค่ะ จากนั้นใช้ตะเกียบนะคะ ทดสอบค่ะว่าน้ำมันของเราใช้ได้แล้วนะคะ ให้มีฟองขึ้นแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่ปาท่องโก๋นะคะ ก่อนใส่ให้เรากดปาท่องโก๋ตรงกลางและยืดนิดนึงค่ะ ไฟในการทอดนะคะ ให้เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนๆค่ะ ถ้าเกิดใช้ไฟแรงเกินไปจะทำให้ปาท่องโก๋เราไหม้ก่อนที่จะสุกนะคะ จนปาท่องโก๋ของเราเหลืองดีนะคะ ก็ตักขึ้นได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปาท่องโก๋นะคะ ทำง่ายมากๆนะคะ สูตรนี้จะเป็นแบบกรอบๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบปาท่องโก๋สูตรนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปของช่องเราค่ะ วันนี้ช่อง Mamacooking สี่ห้าสองสี่ ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ